สวัสดีครับผมอัปเดตนะครับผมอันนี้วันที่สองนะครับในการสร้างบ้านใหม่นะครับผมอันนี้ตีแผนผังเรียบร้อยนะครับนี่เลย อันนี้คือกำลังจะสร้างบ้านใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันครับอันนี้คือวันที่สองนะครับผมวันแรกยังไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ก็เป็นที่แบบนี้ ทั้งหมดเสาสิบเก้าต้นนะครับไม่รู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะครับผมสวัสดีครับผมนี่คือวันที่สามนะครับวันนี้เอาแมคโครนะมาขุดหลุมนะครับจะลงเสานะครับผม สวัสดีครับผมอัปเดตนะครับผมนี่เลย เรียบร้อยนะครับนี่ นี่นะครับผมนี่เลยสิบเก้าหลุมนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับนี่ ดูความลึกนะครับ
สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมอันนี้นะครับนี่คือของที่เราจะทำการขึ้นเสาเอกนะครับ วันนี้ครบกำหนดวันนะครับ คือวันที่สิบสองเมษายนครับสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับผม นี่นะครับก็จะมีวันนี้นะครับผม นี่นะครับอุปกรณ์นะครับที่ช่างทำนะครับผม นั่นนะครับ เครื่องราบนะครับ นะครับนี่ นี่นี่นี่เจ้าของบ้านนะครับนี่เจ้าของบ้าน นี่นี่
นี่นะครับผมกำลังจะเตรียมนะเครื่องไหว้นะครับ
เอาแกะใส่จานเนี่ย
ครับยายครับ
เอาเหรียญเอาเหรียญบาทโยนลงเหรียญใดโยนลงหลอดได้หลุมมัดหลุมเลย
เอาแก้วเอาแก้วน้อยเอาใบนึง
อ้าวสองเหรียญได้ปะ
ตกหลุมดิ
นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับผมช่วงเช้า เลิก ลงหลุมนะครับอยู่ที่ เจ็ดโมงตรงนะครับ
ตาบ่ต้องเอาเวลา อืมตาเราพาเฮ็ดเวลาใดพร้อมก็เอา
นี่ครับเริ่มพิธีแล้วนะครับผม
สาธุสาธุสาธุทั้งสาธุทั้งหลายก็ได้ คุณเจ้าที่เจ้าทางเกิดคุณปู่ย่าตายายคุณบิดามารดาคุณ
บักถ้ำวันเสดิร์ด เสดิร์ดมาแต่เช้าเลย
เออ
แต่ว่าท่านสีหูสีด่างนะ
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
มันจำมือผิด
เอ่อ ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีเออให้ลูกหลานคำพูดเด้อลูกหลานได้เตรียมขันหา เอ่อมาบอกว่าจาบอกมาเรา เขาที่มือสันวันดีเขาสิปลูกเฮียนอยู่อาศัยก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข เออเมืองแย่งลูกหลานเด้อให้คำให้คุณ เออของเปลี่ยนบ่ายเขาก็มีเออเราให้ใกล้ตัว มีผลหมากรากไม้ครบถ้วนผู้แนวเลยล่ะเอ้าสาธุ
สาธุ
อันมันบ่แม่นของ
ที่ซื้อมาแล้วที่เรามาบัด
มันก็ได้นี่ตังไป
โอ้ ไม่ไม่ว่านเห็น
เนี่ยครับ กำลังโยนเหรียญลงหลุมนะครับผม แล้วก็กำลังจะขึ้นเสานะครับผมเสาเอก
พวกหมูสีนี่บ่
บ่
เอานี่หางนางนี่บ่
บ่
ตากตากหางหงนี่บ่
ว่าแม่นยังเนาะ
บ่
บ่
บ่ ผมนั่นหอย
เออนี่นะ ดี
มักตรงนี้ละเออ
ดีดีแล้วบอล
โอ้บักกะดิกับพ่อแห้งเลย
มัน
ไม่ได้มันมาแล้วจะให้นะพี่เอาหมองยังไงวะท่าน
อะไรจนสุดอะไรไม่รู้
เอาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง หลังนึงเอาหนึ่งหลังนึงเอาหนึ่งบ้านเดี๋ยวโตแม่น เอาหมองยังไงวะท่านเอา
เลย ยกที่คือ ยกเรามัดไว้คำไว้เรามายกตัวนี้ก่อนจังใส่โย
เออ
เออยกต้นไหนใส่โยต้นนั่นก็
มัดเลย มัดมันมัดทั้งนี้
นี่นะครับผม ยกเสาขึ้นแล้วนะกำลังมัดเสานะครับ
เป็นขี้คาแล้วมึงฮบน่ะมองเพิ่นเอา
บอนว่าอีแม่ไร่นี่บ่
บ่บ่บ่
เอาบอนปลายเขาย่องนี่
บ่
เอาบอนข้องเก่ากำบอนค่ำเก่ากับอมบอนอยู่สุมกินเย็น
เออนั่นล่ะมองเอานั่นล่ะมองเอาอยู่กินเย็นนะ
มองเย็น
บอลอยู่สูงกินเย็นนี่ละ
มัดไว้
เดี๋ยวเอาผ้าเจ็ดสีมัดน้ำก่อน พ่อเจ็ดสีก่อนพ่อ
โอ้ยที่นะ
ไกลบ่นะ
นี่เจ็ดแสงพร้อมบ่
เอาผ้ากำมา
เนี่ยอยู่หามาถ้ากำนันยังมัดเอวมัดหัว
โอ้ยนายอำเภอ
ใช่โย ใช่โย
ไปบ้านนี้ไม่ได้กินเขากินเบียร์กับไปหรอก
นั่งนั่งเหลืออีกหลุมนึงโอ้เหลืออีกสองหลุมเงินเหรียญหนึ่ง
ขึ้นมาเลยนิ้วมือกลางกลาง
วันหลงมือหลงเว้นเนาะมันยกขึ้นมือวัน หลงมือวันมือ
โอ้ แล้วก็โม่หนักเลย
นะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตนะครับผม ตอนนี้ได้เนี่ยเทปูนหล่อเสาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ขึ้นเสาทุกต้นแล้วนะครับ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม นี่เลย เห็นนะครับตอนนี้นะครับได้ขึ้นเสาเรียบร้อยแล้วก็รถมาเกตนะครับเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าต้องเอา ดินนะมาเทนะครับ เพื่อให้สูงขึ้นกว่านี้นะครับน่าจะประมาณสัก สิบถึงสามสิบรถนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ใหญ่นะครับ นี่ครับตัวนี้มาเจิมให้แล้วนะครับนี่ เฮลโล เฮลโล นี่นะครับผมเริ่มการถมดินนะครับสิบคันรถนะครับผมแล้วก็ตามด้วยรถ เอามานี่ครับ เกตนะครับ เกลี่ยดินให้มันเสมอกัน นะครับวันนี้ก็ผ่านไปเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นะครับขึ้นโครงเสาขึ้นอะไรเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ขึ้นแบบเรียบร้อย เตรียมเทนะครับ นี่
เดี๋ยวคันนั้นออกก่อน
ยิ่งตัวนี้มันทางพอดี สุดพอดี ว่าตีล็อกน้ำไว้
ตอนนี้นะครับได้ขึ้นโครงไว้เรียบร้อยนะเป็นรูปเป็นร่างมาแล้ว เดินดูด้านในนะครับ นี้มุงหลังคาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ พาเดินดูรอบๆใหญ่มากนะครับ ส่วนทางนี้ครับเป็นบ้านของอีก ข้างบ้านนะครับผม นี่ครับ สังกะสี ดูระยะไกลครับนี่เลย ใหญ่นะครับผม เหมือนกับโกดังหรือศาลาวัดก็ว่าได้นะใหญ่มาก ข้างบนใส่ช่องระบายนะครับผมนู่นเลยเล็ก ช่องระบายอากาศนะครับ ดูข้างในนะเนี่ยครับด้านในจะเป็นอย่างเงี้ย นิดเดียวนะเราก็จะขึ้นหลังคาเสร็จนะน่าจะวันนี้นะเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะ
ปลากันไปว่าไปเฮ็ดถึงน้าแหละ <laughs>
เถียงนากับปลาเห็นบ่